โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณกรณ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผม มา Pilgrammed นะฮะ ก็คือตอนเนี้ยมีปัญหาก็คือมีผู้เล่นหลายคน แบบยังไม่เข้าใจว่า เอ่อ เคียวตื่นกับแตรหายังไงนะครับ เรื่องด้วยเกมที่มันอัปเดตมาเวอร์ชันใหม่อะไรเงี้ยมันมันแบบมันไม่เหมือนแบบเมื่อก่อนนะ บางคนอาจจะเป็นผู้เล่นเก่าเขาเลยแบบ อาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าแตรกับเคียวเคียวตื่นอ่ะมันหายังไงแล้วทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับเผื่อใคร เผื่อใครยังจะถามอีกว่าพี่เคียวตื่นมันทำยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาเริ่มจากเคียวตื่นกันก่อนเลยดีกว่าของเอ่อ นี่ฮะตัวเออวิชาก็เป็นสมุดไอตัวนี้มานะครับผมนี่นะโอคัสอาร์ตนะครับ ก็เป็นเอ่อสมุดวิชาศิลปะการต่อสู้นะครับ ของเคียวนะครับ ถ้าเราใส่เคียวเนาะ ก็ถ้าเราใช้นะฮะเราถือเนาะนี่เราจะมีตัวตรงนี้ฮะเนี่ยศิลปะการต่อสู้นะครับผมอาร์ตเนาะถ้าเรากดตัว E นะครับ เราจะเป็นเนี่ยจะมีเลือกสองระดับเนาะเวลาเรากด แล้วก็ถ้าเรากดปล่อยอ่ะสมมุติผมเลือกโบนอ่ะเป็นเลือด เราก็จะเสียเลือดในการโจมตีครับ เดี๋ยวเราจะโจมตีให้ดู ตีฮะ นี่ฮะเราเสียเลือดทีละสิบมันก็จะตีระยะไกลขึ้นเนาะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ถ้าเรากด อ่าถ้าเรากด skill หนักแล้วก็จะเป็นการใช้เลือดเนาะ นี่ฮะเคียวตื่น อันนี้คือเคียวตื่นนะครับสำหรับคนที่หาแล้วก็พี่ไอสมุดเนี่ยมันหายังไงไอสมุดศิลปะการต่อสู้ก็ไปดูคลิป คลิปเก่าผมนะครับ ก็จะมีสอนนะครับวิธีการเข้ากิลด์ Chaos นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ ใต้คอมเมนต์เนาะโอเค จบแล้วเนาะเคียวตื่นอ่ะเดี๋ยวมาดูมามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็น Chaos เนาะก็ศิลปะการต่อสู้เป็น Chaos Chaos นี่เราจะได้ คือเราจะได้ตีเร็วมานะครับเมื่อเราตีนะเนี่ยเร็วมาก เนี่ยผมไม่ได้อัพตีเร็วนะถ้ายิ่งตีเร็วมันก็ยิ่งตีเร็วนะครับ Chaos เอาไว้แบบ ดี พี เอส เนาะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคนที่ตามหาพี่เคียวตื่นมันหายังไง นะครับ คือคุณต้องมีสมุดศิลปะการต่อสู้เนาะถึงจะเปลี่ยนเอ่อทักษะการต่อสู้แบบปกติ เป็นเป็นแบบใหม่ได้เนาะโอเค ต่อไปก็เป็นแตร แตรหายังไง ก็ให้ไปที่อิลิกาดนะครับอิลิกปาเทนเล็กเออไม่ได้เข้านานเนาะก็ไปเมืองแรกนะครับ เมืองแรกเมืองแรก ก็ตอนนี้ผมเซิร์ฟ public เนาะก็จะวุ่นวายกันหน่อย ก็ให้เดินตามมานะฮะจริงๆใครใครที่ยังไม่ได้ทำเอ่อ เอ่อของอิลิกาดนะฮะก็ไปดูคลิปได้นะผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะฮะ ทำกิลเนาะโอเคเดี๋ยวผม พาเดินไปเลยฮะเดินง่ายๆเดินตรงนี้มาก็ได้ครับ แล้วก็มันจะ combo กับพวกลูกกิกกี้นะเดี๋ยวค่อยมา test บอสเดี๋ยวมาแจกบิวอีกที โอเค ก็เดินไปฮะ ก็เดินตามมาได้เลยนะ แบบไม่ต้องมีสัตว์คงสัตว์ขี่ก็เดินมาได้นะ โอเค มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ นี่ฮะ นี่อยู่ตรงนี้พอดีเลย ก็ลงมาข้างล่างฮะ แล้วก็ไปเปิดกระจกอยู่ข้างในเนาะ นี่ อ่า นี่ฮะ ตรงอีดิกาดเนาะ เนี่ยก็จะมี ก็บอกว่าไอ้นี่มัน quest อะไรเนี่ย ช่วยตามหา โอ้ อันนี้มันไอ้นี่ด้วยว่า ไอ้ไอ้ quest ที่มันให้ตามหาของ เออ ไอ้นี่นะ อะไรมันชื่ออะไร ลูคัส ลูคัส อะไรสักอย่างเนาะ โอเค ก็มาเปิดนี่ฮะ กระจกตรงนี้เนาะ โอเค ก็เราก็สามารถ warp มาได้นะครับ ก็เราทำ quest กับเขาไปเนาะ ทำ quest ไป เอ่อ ถึง mastery นะฮะ เราก็จะได้มา โอเค ก็ให้คุยกับเขาเนี่ย ทำ quest ไปเรื่อยฮะ แล้วก็เข้ากิลเขานะครับ เนี่ย Elite Knight อ่า เข้ากิลเขานะครับ ก็ให้ทำถึงระดับ Legend นะ เราก็จะได้แตรมานะครับ ไอเทมแตรนะครับ ก็จะเป็นรูปพรนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับ ออฟก็จะประมาณนี้เลย ก็ ก็เวลาเรากดใช้แล้วก็จะเป่านะครับ แล้วก็ แต่ถ้าเราสวมหัว เออเขาเรียกว่าอะไรสวม helmet เนาะ เป็นแบบพวกของสวมใส่แต่ละอันเนี่ย พวก เออ มันจะเป็นสีแต่ละสีแตกต่างกันนะ ที่ ที่จำได้ก็จะมีอยู่สามสีเขียวแดงฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่สงสัยว่าพี่แต่มันหายังไงก็ทำกิลอิลิกาด Elite Knight เออ กิล Elite Knight นะฮะ ในการทำเนาะ นี่ประมาณนี้ก็ทำ quest ไปฮะ ก็สอนไว้หมดแล้ว สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็น เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดอีกที โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ตอบคำถามสำหรับคนที่แบบมาเม้นถามบ่อยๆ บางทีผมก็ โอเค งั้นทำคลิปให้เลยละกัน จะได้แบบเข้าใจง่ายกันทุกคนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพยายามลง Pilgrammed หรือว่า Roblox map อื่นๆรัวๆเนาะ ใครมี map อะไรน่าสนใจก็ทิ้งได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป